พี่ยุทธคะ พี่ยุทธคะ ดู ถ่ายให้นะคะ <laughs> ออกจากกลุ่มเพื่อนมาถ่ายวิดีโอให้ค่ะ <laughs> มีคนแซวอยู่ข้างหลังนะคะเนี่ย เป็นไงคะ <laughs> แค่ถือกล้องเขามาในสนามเขาก็หัวเราะแล้วล่ะ ปิดเลยนะคะ ดูแค่นี้ก่อนวันหลังเราค่อยมาเที่ยวด้วยกันนะคะ นานา พี่ขนมหวาน พี่รัตพี่ยุทธขา วันหลังมาเที่ยวนะคะ ยินดีต้อนรับเสมอ <laughs> ปิดแล้วค่ะ เพื่อนมาละ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ